สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ครับผมจะมาทำขนมครับซึ่งขนมครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นบัตเตอร์บิสกิตครับ <laughs> โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะตวง น้ำมะนาวนะครับ1ช้อนชาหรือว่า5ซีซีครับ เอาไปใส่ในเนยไม่ใช่เนยไป นมจืดครับ50มิลซีซี ml <laughs> มิลลิลิตรหรือว่า50ซีซีแหละ นี่เทลงไปเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อน โอเคครับเสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อน โอเคพักเอาไว้ก่อน เรามาขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ ผสม ของแห้งครับซึ่งผมก็ได้ผสมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์120 กรัมนะครับ เบกกิ้งโซดาเศษ1/8ช้อนชาซึ่งก็ กะเอาแล้วกันนะ <laughs> ก็แล้วก็จะมีผงฟูครับ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าเศษ1/2ช้อนโต๊ะก็1ช้อนโต๊ะเท่ากับ15ซีซี นะครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อย1หยิบมือครับแต่ถ้าเกิดบ้านใครมีเนยเค็มแล้วอยากใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือครับ โอเค เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ โอเคเราผสมแป้งเรียบร้อยผสมอันนี้ผสมนมเรียบร้อย แล้วก็จะอันนี้ครับเป็นเนยจืดอุณหภูมิห้องนะครับมันก็จะมีความนิ่มๆหน่อยนะครับ นิ่มติดถุงมือเลยนะครับ แล้วก็ก่อนทำขนมทุกครั้งครับล้างมือให้สะอาดครับถึงแม้จะใส่ถุงมือก็ตาม แล้วก็จะไปผสมกันครับซึ่งผมก็จะใช้วิธีใช้ถุงมือขยี้ขยี้ขยำขยำนะครับ โอเค ได้มาแบบนี้แล้วนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปขยำขยำให้มันเข้ากันนะครับซึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดบ้านใครมีเนยเค็มนะครับไม่ต้องใส่เกลือนะครับแล้วก็ใช้เนยเค็มแทนหรือว่าถ้าเกิดกลัวเปลืองก็ใช้เนยจืดแล้วก็ใส่เกลือแบบผมก็ได้นะครับ มันก็จะมีความหอมด้วยเช่นกันครับ สามารถเอาไป รับประทานกันในครอบครัวได้นะครับ ก็รสชาติก็พอได้ครับเคยลองทำดูแล้วครับ อันนะครับ ตอนนี้ผ่านมา10 นาทีแล้วนะครับ ซึ่ง10 นาทีแล้ว นมกับน้ำมะนาวนะครับ มันก็จะข้นๆเหมือนโยเกิร์ตแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอันนี้นะครับ ที่เราก็คนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ต้องเข้ากันนะครับ เหมือนทองแบบนี้นะครับ เหมือนทองคำบอกว่าเอาไปเล่นมันก็ได้ แบบนึง แบบนี้เอ๊ะผมมีทอง เอ๊ะ ทองมันอ่อนมากเลย <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ลองชิมดูแล้ว ชิมแป้งครับ อย่าไปทำตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อย่ากิน สักๆเหมือนเคี้ยวยา เสร็จแล้วมันก็จะมี ความหวานน้ำตาลแล้วก็หอมเนย ใช่ครับ กลิ่นแบบนี้มันจะติดเราไปจนถึง ตอนที่เราเอามาทำเป็นชิ้นขนมดีๆได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นทองทองทอง อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอานมของเราเนี่ยไปเทลงไว้ในนี้ครับ เสร็จแล้วก็นวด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 ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ให้มันเหนียวเหนียวให้พอปั้นเป็นก้อนได้นะครับ พอเราปั้นเป็นก้อนได้แล้วเนี่ย เราก็จะปั้นเป็นก้อนแล้วก็เอาใส่พิมพ์นะครับ จริงๆ พิมพ์นะครับ พิมพ์มันต้องเป็นพิมพ์ถาดๆแล้วก็มีกระดาษไขรองนะครับ แต่ของบ้านผมไม่มีนะ ผมก็เลยต้องเอาเป็น พิมพ์เค้กมานะครับ แล้วก็เอากระดาษไขรอง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดในบ้านผมแล้ว โอเค ระหว่างนี้ครับ นี่ ทำให้มันเข้ากันครับ ตรงไหนที่มันแบบว่า ยังไม่โดนน้ำแล้วก็ เอาอันนี้มารวมก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังเทไม่หมด นะครับ ก็เอาอันนี้ไปใส่ได้ หมดยังไง ใส่หยดสองหยด โอเค ให้มันเหนียวเหนียวแบบนี้ครับ มันไม่เป็นทองแล้ว แล้ว มือหลุด มือหลุดจากถุงมือนะครับ ก็ได้มาเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ นี่ครบยัง โอเค โอเค นี่ไงได้แล้ว ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มทำการปั่นได้เลยนะครับ ไม่ใช่ปั่นสิปั้นนะครับ โอเค ซึ่งวิธีการปั้นของเรานะครับ เราก็จะเอาขนาดตามแต่ละคนเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องปั้นเล็กกว่าขนาดที่ต้องการนะครับ เพราะว่าเราใส่ผงฟูลงไปมันก็จะฟู ซึ่งขนาดที่ผมต้องการก็น่าจะเป็นขนาดพอดีคำนะครับ ผมก็เลยปั้นเอาไว้ประมาณขนาดเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้เล็กมากเป็นขนาดพอดีพอดีนะครับ โอเค นี่ครับ แบบนี้ครับ ไม่ต้องทำกลมก็ได้นะครับ เพราะว่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็กลมเองแหละ มันก็ไม่เชิงว่ากลมหรอก มันก็ขึ้นรูปเป็นร่าง ขึ้นรูปเป็นร่าง โอเค โอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมปั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นสวยงามบ้างบูดบิดเบี้ยวๆครับ แต่ว่าสวยงามแน่นอน ไม่ใช่ที่อร่อยแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วครับผมก็จะเอาเฉพาะไข่แดงนะครับ มาทาเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ไข่แดงเอามาทาแบบนี้นะครับ เอาเฉพาะไข่แดง ทาแบบนี้นะครับ ทาไว้ ทาไป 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 ทาอีก ทาอีก ทา ทา แบบนี้ แบบนี้ครับ ทาไปเรื่อยๆให้ครบชิ้น ผมทาเสร็จแล้วนะครับ ทาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปใส่เตาอบนะครับ ที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส 20 นาทีครับ แต่ถ้าเกิดใครปั้นใหญ่กว่านี้อาจจะ 250 ก็ได้นะครับ ใครปั้นเล็กกว่านี้ก็อาจจะลดอุณหภูมิลงมานิดนึงครับ เพื่อป้องกันการไหม้นะครับ คือครั้งที่แล้วผมทำ 250 แล้วมันไหม้นะครับ โอเค <laughs> หน้าคนถ่ายดู โอเค โอเค เหมือนให้หน่อยครับ ใส่ให้หน่อยได้ไหมครับ ดัน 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 โอเค บนล่างนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง 200 องศา ทั้งบนทั้งล่างนี่ครับ 20 นาทีครับ ระหว่างที่ครบ 20 นาทีแล้วนะครับ ก็เราก็จะเอาอันนี้ออกมานะครับ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนการเอาออกนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ชำนาญก็ควรให้ผู้ปกครองช่วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาชุบเนยละลายกันนะครับ ซึ่งหน้าตาหลังจากอบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือจะชุบข้างหน้าเลยชุบข้างหลังก็ได้นะครับ เป็นเนยละลายนะครับ ชุบเอาไว้เสร็จแล้วเราก็เอามาแยกแบบนี้ครับ ชุบ นี่ครับ ชุบแบบนี้ ชุบเยอะ เยอะเลย มาโปะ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  โปะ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 โอเค ดูเนยทำไมมันเยอะจังเลย เนยเยอะก็ไปโปะโปะกับชิ้นอื่น นี่ครับ แปะ เอาให้มันหอมๆมา แปะ ไปทำทานกันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากทาน แล้วก็เห็นสีแบบนี้ครับ มันไม่ได้ไหม้นะครับ not ไหม้ not burn it's not burn นะครับ มันเป็นสีของไข่แดงนะครับ ถ้าผมพูดว่าไม่ไหม้เดี๋ยวคนจะงงอีกว่า สรุปมัน not ไหม้ not burn หรือว่ามัน burn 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 ไม่ไหม้ โอเค ขอปิดคลิปไปด้วยภาพผมกินแล้วกัน ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อย่าพึ่ง แต่ก็กิน คนถ่ายกิน คนถ่าย แป๊บนึง แป๊บนึง ให้ผมดูกล้อง เดี๋ยวจะได้เห็นกัน เอา <laughs> ไม่ยอม